หอมแดงที่ซอยค่ะเครื่องพริกกระเทียมหอมแดงนิดหน่อยแล้วก็ตะไคร้เนาะ สวัสดีค่ะช่องเจี๊ยบสะใภ้อีสานนะคะวันนี้กับผ้ามาเฮ็ด หมกหน่อไม้ใส่เห็ดนะคะหมูสามชั้น หมกหน่อไม้กระทะนะคะ ต้นหอม ใบแมงลัก หมูสามชั้น ต้องเลือกสวยๆแบบนี้นะคะ ตำข้าวเบื่อเสร็จแล้วก็เทน้ำย่านางใส่ไป เอาหมูสามชั้นใส่ไปก่อนนะคะ พอได้นะทาแบบนี้ประมาณกึ่งสุกกึ่งดิบเนาะ เราก็เอาหอมแดงที่ซอยค่ะ ไปผัดรวมกันก่อนนะคะ ผัดรวมกันกับหมูสามชั้นก่อน เริ่มหอมมาแล้วค่ะ
Okay.
ผัดให้หอมแบบนี้เลยค่ะกลิ่นหอมออกมา
Wow.
แล้วเราก็ใส่เครื่องที่เราตำเนาะ ใส่เครื่องพริกกระเทียมหอมแดงนิดหน่อยแล้วก็ตะไคร้เนาะ เราคั่วพอคั่วนิดหน่อยเสร็จปุ๊บเราก็ใส่น้ำไปค่ะ น้ำมะเขือเบื่อ เทมาได้เลยค่ะ แต่ตอนนี้เราก็เปิดไฟแห้งเลยค่ะ เหมือนเราตุ๋นให้หมูนุ่มก่อนค่ะ ต้มให้หมูนุ่มก่อนเนาะ ปิดฝา เดือดแล้วเนี่ยก็ ใส่ใบมะกรูดไปเลยค่ะ เพิ่มความหอม ใส่หน่อไม้ไปเลยค่ะ แล้วก็ใส่เห็ดเนาะ ใส่เห็ดตามไปเลยค่ะ แล้วก็ข้าวเบื่อเนาะที่เราเท ใส่น้ำปลาร้าไป พี่เคยก่อน แล้วก็รสดี เครื่องทับพี่เนาะ คนให้เข้ากันเลยค่ะพี่นี่ เริ่มเคี่ยวแล้วค่ะ เริ่มเนิด เริ่มเคี่ยว เริ่ม เหนียวเหนียวแล้ว พยายามคนเด้อค่ะ แหลกไฟแห้งก่อนนี่ เริ่มไฟอ่อนเขาก็สิเคี่ยว เบาไฟเลยจักหน่อย ปิดฝาอีกรอบหนึ่งก่อน ฟังเสียง ฟังเสียงแล้วกลิ่นก็หอมหอมค่ะพี่น้อง เปิดออกมา ว้าว เราก็ใส่พริกไปค่ะ พริกกะเหรี่ยงนั่นแหละค่ะ เพิ่มความสวย ความงาม ความอร่อย ต้นหอม แล้วก็ แมงลาขาดบ่ได้ค่ะ ว้าว คนเด้อค่ะพี่น้อง ถ้าบ่คนมันสิไหม้เด้อข้างล่างติดกระทะเด้อ ป๊าดน่ากินแฮงค่ะ เบิ่งสีสันหน้าตา น่ากินแฮง เดี๋ยวเราปิดฝาไว้จักนับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ก็พอแล้วค่ะปิดแก๊สค่ะ เตรียมเสิร์ฟค่ะพี่น้อง เฮาเฮ็ดแล้วเฮาก็มากินกันเนาะ กินกับข้าวเหนียว ข้าวเหนียวข้าวเหนียว ข้าวเหนียวกับปติใหญ่ปานใด ปั่นข้าวเหนียวแล้วก็ต้วยเลยค่ะพี่น้อง เป็นหยังคือเฮ็ดเมนูนี่บ่อยแท้เพราะว่ามันแซ่บ <laughs> เมนู ฮิตตลอดกาลของภาคอีสานเนาะ สูตรนี้แซ่บมาก สูตรนี้แซ่บมากพี่น้องขอบอก ลองเอาไปเฮ็ดกินเบิ่งเด้อ ตามนี้เลย คั่วหมูสามชั้นใส่อันหอมแดงก่อน ว้าย ตัวหอนๆโอ้มันหอนฮะ เพิ่งปรุงมันจากกระทะใหม่ๆ หอนหอนหอน หอมนัว มันของเนื้อเขาเครื่อง หิวละ เพราะนั้นมันหายหอม ยำสิเฮ็ดกันยำก๊อดๆไหมเห็ดกระด้าง จั่งใดเจี๊ยบก็ฝากช่องเจี๊ยบสะใภ้อีสานนำแหน่เด้อค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้นำแหน่เด้อค่ะ สิได้เฮ็ดคลิปดีๆกันต่อไปเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกิ้งให้นำแหน่เด้อค่ะ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ เน้นๆเลยค่ะ เน้นๆ